สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแพนอีกครั้งนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูรายชื่อของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่น ชุดที่จะไปแข่งรายการโอลิมปิกนะคะ ที่กรุงโตเกียวปี 2020 นะคะ ซึ่งก็คือปีนี้นะคะ ปี 2021 แต่ว่าชื่อก็คือเป็นโตเกียว 2020 นะคะ ก็หลังจากจบรายการ VolleyballNationsLeague ก็มีหลายทีมได้ประกาศรายชื่อของนักกีฬาที่จะเข้าร่วมแข่งขันรายการโอลิมปิกกันแล้วนะคะ อย่างเช่น อเมริกา บราซิล อาร์เจนตินา ก็ประกาศออกมาแล้วนะ แต่ว่าแพนเลือกทำของทีมชาติญี่ปุ่นก่อนนะคะ เพราะว่าหลายคนชอบบอกว่าแพนอ่านชื่อผิด ซึ่งก็น้อมรับนะคะ ก็ไม่ถนัดจริงๆเรื่องของการอ่านชื่อเนี่ย แต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยพออ่านได้นะคะ มาเรามาดูกันที่คนแรกนะคะ ตำแหน่งเซตเตอร์ก็จะเอาไปด้วยกัน 2 คน คนแรกก็คือคานามิทาชิโร่นะคะ คนที่ 2 ก็คือเอกิโมมินะคะ ผลงานค่อนข้างโดดเด่นเลยในรายการ VNL ตำแหน่งต่อมาตำแหน่งหัวเสานะคะ หรือว่า outside hitter คนแรกก็คือยูกิอิชิอิ คนที่ 2 ก็คือซารินะโคกะ คนที่ 3 ก็คือไอคุโรโกะนะคะ คนที่ 4 ก็คือโคโตนะฮายาชินะคะ ส่วนคนที่ 5 นะคะ ก็คือลูกสาวมายุอิชิกาวะค่ะ ตำแหน่ง middle blocker บอลเร็วนะคะ ก็จะเอาเอริกะอารากิไปนะคะ แล้วก็คนที่ 2 ก็คือไมโอคุมุระ คนที่ 3 ก็คือฮารุโยชิมามุระนะคะ แล้วก็คนที่ 4 คนนี้แพนชอบมากเลยนะคะ ชื่อนิชิกะยามาดะนะคะ เล่นเก่งมากๆ คนนี้ถ้าเวียนขึ้นมาด้านหน้าเนี่ย middle blocker ของทีมอื่นก็ไม่ปล่อยนะคะ ก็ตามจับคนนี้ด้วย ก็เป็น middle blocker ที่ดีคนหนึ่งเลย ส่วนตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งลิเบโรนะคะ ก็คือมาโกะโคบาตะนะคะ ครบทั้ง 12 รายชื่อนะคะ เพื่อนๆทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับ 12 รายชื่อของทีมชาติญี่ปุ่นก็พิมพ์คอมเมนต์ลงไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ แพนอ่านทุกคอมเมนต์เลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ ใครอยากดูรายชื่อของทีมชาติอะไรอีกก็พิมพ์คอมเมนต์ลงไว้ด้านล่างได้เลยนะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนจบ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。